วันนี้พามาดูสถานที่รับบริจาคเลือดของน้องแมวครับ ตามโซเชียลบอกว่ามีสถานที่ที่หนึ่งที่เขารับบริจาคเลือดให้น้องแมว
ใช่
แล้วเป็นที่ที่บอกก่อนว่าเขาไม่ได้รับแบบบริจาครับเงินรับทองนะ เจ้าของทำเองด้วยเงินตัวเอง อยากรู้เขาทำยังไงไป
และตอนนี้แอดเหลืองก็ได้ไปหาคุณแม่ที่เป็นเจ้าขององค์กรนี้ถึงบ้านเลยนะครับ เพื่อไปสอบถามที่มาที่ไปขององค์กรนี้นั่นเอง
ตอนนี้เราอยู่กันที่องค์กรที่บริจาคเลือดน้องแมวนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาเลี้ยงแมวจรไว้เพื่อสำหรับให้บริจาคเลือดให้น้องแมวที่แบบอาจจะเข้ารับการผ่าตัดหรือว่าต้องการเลือดไปใช้อะไรอย่างนี้ สวัสดีคุณแม่
ค่ะสวัสดี
และนี่ก็คือคุณแม่โม เจ้าขององค์กรและกลุ่มบริจาคเลือดน้องแมวและน้องหมานะครับ Pet Lover นั่นเอง
คือจริงๆอ่ะไปช่วยเคสทุกตึกร้างที่เพชรบุรี27ลูกแล้วแมวที่ติดตามซอกตึกอะไรเงี้ยที่เราช่วยมาแล้วรอดชีวิตอ่ะเราก็มาหาบ้านตัวไหนที่หาบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องเลี้ยงไว้
อืม
แล้วพอเลี้ยงไว้ปั๊บคือเราดูแลสุขภาพดีตรวจโรคแล้วก็คือปกติทำวัคซีนทำหมันเสร็จคุณหมอเขาก็ดิวให้เราปั้นแมวจรเนี่ยให้ไปเป็นฮีโร่ช่วยแมวป่วยค่ะ
โหแรกเริ่มคือเริ่มจากกี่ตัวล่ะ
เริ่มเลี้ยงจริงๆอ่ะ5ตัวลูกแต่ว่า5ตัวตอนเนี้ยมันจะอายุประมาณเป็น10ปีแล้ว10กว่าแล้วค่ะอันนี้เป็นคุณลุงยักษ์นะคะอันแก่มากลูกแก่มาก
อ๋ออันนี้คือเจนแรกหรือเปล่าจ๊ะ
เจนแรกเลยค่ะ
ทักทายกล้องครับ
อันนี้เป็น donor ไม่ได้แล้วลูกเพราะว่าอายุเกินมาหลายปีแล้ว
เอ๊ะแล้วถ้าน้องแมวที่จะเป็น donor เนี่ยครับจะต้องมีคุณสมบัติแบบไหนมั่งครับคุณแม่ครับ
donor เนี่ยจะต้องอายุไม่เกิน10 ปีค่ะลูกคุณสมบัติของ
อ๋อ
donor มันค่อนข้างหายากต้องเลี้ยงระบบปิดต้องทำหมันน้ำหนักต้องถึง4กิโลขึ้นไปต้องไม่เป็นโรคในแมวซึ่งโรคในแมวเยอะกว่าโรคของน้องหมาเยอะลูกแล้วโรคในแมวเนี่ยติดกันง่าย
นี่แปลว่าทุกตัวคือได้รับวัคซีนตรวจสุขภาพครบนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ดูรู้หรือไม่ว่าน้องแมวมีกรุ๊ปเลือดด้วยเหมือนคนเลยจริงๆรู้ปะเนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องที่สงสัยมานานเหมือนกันแมวมีกรุ๊ปเลือดไหม
มีค่ะลูกแต่ว่าแมวไทยที่เจอมาในประเทศไทยนะลูกเกือบ 99% อ่ะเป็นกรุ๊ป A ค่ะกรุ๊ป B อ่ะจะหายากกว่าตั้งแต่บริจาคเลือดมาเจอแค่2เคสกรุ๊ป
อ่า
AB ในประเทศยังไม่มีค่ะ
อืมแปลว่าทั้งหมดในนี้ก็คือเป็น A
เป็น A ใช่ค่ะ B ตอนนี้จะอยู่ที่บ้านค่ะถ้า
กับ B
B ต้องแยกเขาไว้เลยลูกเพราะว่ากรุ๊ปเขาหายากแล้วก็คือเคสไหนที่เป็นกรุ๊ป B เวลาขอรับเลือดส่วนมากก็จะเสียชีวิตก่อนเพราะว่าหาเลือดไม่ได้เพราะว่ามันก็ต้องรอจนกว่าเขาจะผลิตเลือดขึ้นมาใหม่ได้อีกอย่างเงี้ย
โอ้โห จริงด้วยเนาะ
แล้วถ้าต้องการรับเลือดจากน้อง donor เนี่ยแหละครับจะต้องทำยังไงบ้างครับ
เคสที่ขอรับเลือดเขาจะ inbox มาในเพจใช่ไหมคะแล้วก็เราจะเป็นแบบข้อความอัตโนมัติก็คือให้ติดต่อผ่านเบอร์โทรเราพอเขาติดต่อมาเสร็จเราก็จะรบกวนเจ้าของอะค่ะเขามารับ
ค่ะ
donor แต่ว่าในหลายๆโรงพยาบาลนะคุณหมอเขาก็มารับจากที่บ้านเราก็คือ service ให้กับเจ้าของตัวป่วยอะค่ะอย่างโรงพยาบาลสัตว์หมาแมวยิ้มแฉ่งที่ลาดพร้าวเขาก็มารับส่งให้เลยค่ะ
ค่ะ
เอออยากรู้เหมือนกันนะแมวกับคนต่างกันไหมเรื่องการบริจาคอย่างคนเราต้องพัก3 เดือนแต่น้องแมวเขาต้องพักเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ3เดือนถึง6เดือนแล้วแต่สุขภาพของเขาค่ะน้องแมวกรุ๊ปเลือดมีน้อยน้อยกว่าแต่ว่าโอกาสเข้ากันได้อะยากกว่าในน้องหมาลูกน้องหมาจะมีกลุ่มมีกรุ๊ปค่อนข้างเยอะแต่ว่า match กันง่ายกว่าเลือดแมวกรุ๊ปเดียวกันแต่ไม่ match กันก็เยอะมากเลยลูกก็ถึงได้บอกว่าตัวที่ได้รับเลือดจริงๆอะยังมีไม่ถึง 10% คือ 90% ที่ขอรับเลือดต่อวันนะคือยังไงก็หาเลือดไม่ได้แน่นอนค่ะ
ซึ่งที่นี่ก็คือมีแค่น้องแมว
มีน้องหมาด้วยค่ะ มีทั้งหมา มีทั้งหมด5ตัว ก็คือเป็น donor หมดเลย เป็น golden กับหมาไทยค่ะ แต่น้องหมาจะ hyper hyper มาก ไม่เลยต้องแยกเพราะว่าเขาเล่นแรงอ่ะ บางทีเขาเล่นแล้วเขาไม่รู้กำลังตัวเองอย่างเงี้ย
อ่า
เลยต้องแยก
นี่ตอนนี้ปัจจุบันมีกี่ตัวนะคะ
น่าจะเกือบ100แล้วค่ะลูก
100 ตัวเลยเหรอ
และเนื่องจากช่วงเวลาที่เราเข้าไปถ่ายทำนะครับ มีน้องแมวบางส่วนหลับอยู่ครับอีกส่วนหนึ่งก็อยู่อีกบ้านหนึ่งเราเลยจำเป็นต้องขอรูปจากคุณแม่โมมานะครับ
โอ้โห เพียบครับ
นี่ถ้าอย่างนั้นแบบค่าใช้จ่ายอย่างเช่นค่าอาหารน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเป็นองค์กรแบบ เอาทุน
เราเป็นองค์กรที่ใช้ทุนตัวเองค่ะก็คือทำธุรกิจแล้วก็
ทุนตัวเอง
มาเลี้ยงสัตว์ช่วยเหลือสัตว์ค่ะ ไม่มีการ
โอ้โห
คิดค่าใช้จ่ายหรือเรียกรับบริจาคใดๆเลยค่ะ
โอ้โหเลี้ยงเยอะขนาดนี้ครับอาหารการกินเนี่ยแต่ละตัวมันเหมือนกันไหมครับ
อาหารแม่จะวางไว้ตลอดลูก แล้วก็อาหารเราก็จะมีประมาณ 2-3 ยี่ห้อ เพราะว่าแมวบางตัวชอบยี่ห้อนี้ บางตัวไม่ชอบยี่ห้อนี้ แต่คือยี่ห้อก็คือทั่วไป
อาหารเข้าได้นะครับจะให้คุณพี่เขาได้เลยนะครับไม่ต้องผ่านทางเราเลยไปคุณพี่ได้เลยนะฮะ
อย่างน้ำเนี่ยเราก็มีน้ำพุ เพราะว่าแมวอ่ะเขาเป็นสัตว์กินน้ำน้อย ถ้าน้ำไม่เคลื่อนไหวจริงๆแมวจะไม่ชอบลูก แต่น้ำพุอ่ะแม่ก็จะแนะนำรุ่นที่ใช้ power bank เพราะว่ารุ่นที่ใช้เสียบหลังๆมี
ไฟช็อตนะครับ
ช็อต แมวเสียเยอะ แต่แม่ยังไม่เคยเจอเคสนะ แต่ว่าแม่เห็นหลายๆเคสคือแมวเสียชีวิตเพราะว่า คือไฟช็อตเนี่ยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเวลาอาบน้ำน้อง ทำยังไงอะคะคุณแม่
อาบน้ำคือส่วนมากแม่จะใช้เป็นทิชชู่เปียกเช็ดมากกว่าด้วยความที่เขาอยู่แต่ข้างในใช่ไหมลูกแล้วเขาก็ขับถ่ายในส่วนของเขาเขาจะไม่สกปรกเลยลูกแล้วก็เราก็หยอดหลังทุกเดือนที่ร้านแล้วก็ที่บ้านคือให้เป็นแนวธรรมชาติเพื่อให้เขาไม่เครียดอะค่ะก็คือเป็นแนวแบบนี้เลยลูกแนว
อืม
relax บางวันก็เปิดเป็นบทสวดมนต์ไปอย่างนั้นนะคะลูก
และนอกจากบทสวดมนต์นะครับจะมีเพลงคอเบาๆที่คุณผู้ดูเนี่ยน่าจะได้ยินตั้งแต่ต้นคลิปแหละอันนั้นคือเพลงที่แม่โมเนี่ยเปิดให้น้องแมวฟังนั่นเองครับผมอยากทักทายน้องแมวบ้างแล้วอะตอนนี้น้องแมวซ่อนอยู่ไหนบ้างนะครับเราไปตามหากันดีกว่า
คือจะบอกว่าตอนนี้เป็นบ้านหลังหนึ่งที่ถ่ายนะครับจริงๆแล้วอีกที่หนึ่งเยอะมากแล้วก็แค่บ้านนี้ก็หาน้องไม่เจอแล้วนะครับ
น้องมีเยอะกว่านี้นะแต่น้องอะ ซ่อนอยู่ ใช่น้องๆซ่อนอยู่ตรงนู้นค่ะมืด
คือ จริงๆตรงนี้แมวเยอะมากครับแต่ทุกคนเข้าลืมหมด
ๆเอาไปแล้วค่ะโมค่ะ
คุณพี่ทำธุรกิจเกี่ยวกับชุดเหรอ
ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะมานะคะอยู่ตรงนี้อีกตัวนึงค่ะอยู่เต็มเลยค่ะ
โอ้โหหลบอยู่ทุกมุมเลยจริงๆนะครับเนี่ยแล้วยิ่งเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้นะโอ้โหซ่อนกันสนุกเลยน้องแมวเอ้ย
เดี๋ยวจะขออนุญาตพาไปดูพื้นที่รอบๆที่แบบพื้นที่ที่น้องกินน้องเข้าห้องน้ำตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ
น้องอาจจะกินเป็นช่วงๆ
ซึ่งคุณพี่เขาได้เตรียมอาหารให้น้องเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะทุกบ่ายสามเนี่ยน้องๆจะแห่กันมาตรงเวลาสุดๆถัดมาก็จะเป็นบริเวณของห้องน้ำนะครับซึ่งคุณพี่เขาทำความสะอาดรอบ4 ทุ่มเป็นรอบสุดท้ายเพราะหลังจากนั้นเนี่ยไม่มีน้องแมวมาใช้บริการต่ออีกเลยเป็นเวลากันมากๆเลยนะเนี่ยโอ้ยน้องเก่งจังเลยอ่ะ ส่วนห้องด้านหลังตรงนั้นนะครับเป็นห้องส่วนตัวครับให้น้องแมวเนี่ยเข้าไปเล่นซุกซนได้อย่างสบายใจเลยแต่หลายคนสงสัยนะครับว่าจะจัดการเรื่องกลิ่นยังไงอะครับผม
เป็นปกติเนาะของธรรมชาติของน้องหมาน้องแมว
น้องแมว
แล้วก็ว่าเราเป็นแมวที่ช่วยมาเนาะเราก็ไม่รู้ว่าน้องเติบโตมาไงแล้วไปเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างที่บางเคสที่กินขยะมาอย่างเงี้ยช่วงแรกๆอ่ะคือโอ้โหปุ๊บเลยแบบแต่ว่าเราก็มีวิธีการแก้ปัญหาก็คือสเปรย์ดับกลิ่น
อืม
แล้วก็ทิชชู่แมวอ่ะหมดแล้วนี่ไงนี่ไงมาแล้วเนี่ยเห็นไหม
นี่ไงมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะหนู
ตัวไหนเผลอๆก็ในห้องน้ำก็มีนะ
โอ้โห
ไปเข้าห้องน้ำคนด้วย
จริงในห้องน้ำก็มีห้องน้ำคนก็มีแต่ว่าน้อยแบบน้อยมากที่จะเจอ
ตอนแรกนะครับแอดเหลืองตั้งใจจะมาช่วยพี่ๆทำความสะอาดเลยแต่ พี่ๆดูแลไว้ดีมากๆเลยเอาเป็นว่าแอดเหลืองขอไปให้ขนมน้องแมวแทนแล้วกันนะครับ
หวานเจี๊ยบ
เอาละค่ะตอนนี้แมวกำลังเข้าหาชดีตัวหนึ่งนะคะ
อือหือหวานเจี๊ยบ
ที่จับแมวถูกไหมอะ
อาจารย์ทำความสะอาดเลยจะบอกแล้วว่าแกะเอง
ความสามารถพิเศษของน้องสามสีน้องสามารถบีบขนมแมวเลียและกินเองนะคะ
เรียกได้ว่าพึ่งพาตัวเองก็ได้ เก่งมากจ้าเจ้าเหมียวหลังจากให้ขนมเสร็จแอดเหลืองก็เกิดคำถามบางอย่างขึ้น
แล้วเมื่อกี้พอคุณแม่เรียกอย่างนี้น้องยักษ์แปลว่าทุกตัวมีชื่อ
ใช่ค่ะ
อย่างน้องคนนี้
อันนี้น้องไว้ค่ะน้องไว้
ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
อายุ
น้องน่าจะปลดระวังแล้วนะฮะ
น้องคนนี้ชื่ออะไรนะคะ
น้องวัว
น้องวัว
อันนี้น้องดำ
น้องดำ
ตามชื่อเลย
หนูพยายามจะจำชื่อนะคะคุณแม่
เอาล่ะถึงเวลาทดสอบความจำของแอดเหลืองกันแล้ว
ไว้ประยุทธ์วัวน้องดำ
น้องหนูน้องสำลี
น้องตะเลงน้องสำล
สำลี
ี มัชชา ตอนนี้ฉันยังมึนอยู่เลยค่ะ ใช้เวลาจำชื่อกันนานไหมคะ
ดูดิคะ
มีเชื่อแล้วนะจ๊ะคุณแม่
ณเดชน์ ยาย่า คิมเบอร์รี่ เจมส์จิ เจมมา อ้ำ แบมแบม นิชคุณ ลิซ่า รุ่นเก่าๆก็มีหมดแล้วลูก มีสรพงษ์ มีสี่เหลี่ยม คือครบหมดทั้งวงการแล้วลูกใน100ตัวเนี่ย
อ๋อที่แท้เคล็ดลับนะครับใช้ชื่อของดารานักร้องศิลปินนั่นเอง และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมาเยี่ยมน้องๆ donor ถึงบ้านทั้งทีแล้วน้องๆเนี่ยก็ทำความดีไว้อย่างมากมายเลยเรามีรางวัลให้น้องๆด้วยจะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ และนี่คือ Bed Care for Pet
เตียงสำหรับน้องแมวน้องหมาที่คนยังอยากนอนเลยค่ะคุณผู้ชม
ถูกต้องครับเพราะนี่คือที่นอนสัตว์ป้องกันแบคทีเรียและเชื้อรานะครับกันไรฝุ่นป้องกันโรคผิวหนังและทางเดินหายใจเนื้อผ้าติดขนน้อยด้วยนะมีทั้งที่นอนนะครับหมอนผ้าห่มนะครับถอดปลอกซักง่ายนะครับดูแลง่ายสามารถซักเครื่องได้ทุกชิ้นเลยวู้
คุณผู้ชมโทษนะคะ แกมันนิ่มมาก
เนื้อผ้านี่เย็นนะครับมาตรฐาน cool mode มีทั้งแบบปกติและแบบสะท้อนน้ำนะฮะกันน้ำลายฉี่คราบเลอะต่างๆได้ใช้วัสดุเกรดมาตรฐานโรงพยาบาลนะฮะได้รับการรับรองจากสถาบันชั้นนำทั้งไทยและต่างประเทศพกพาง่ายนะครับใช้งานสะดวกซื้อได้แล้วนะครับที่ออนไลน์ร้าน pet store ทั่วไปนะครับหรือติดต่อได้ทาง Facebook IG Best Care for Pet รับประกันความพอใจครับน้องนอนแน่นอนไม่ฟินไม่นอนยินดีคืนเงินภายใน60วัน
ก็นั่นเลยค่ะ อันนี้คือการบ้านที่ทำมาส่งพี่โค้ดนะจ๊ะสำหรับใครที่น้องแมวต้องการเลือดสำหรับไปผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือทักมาที่แฟนเพจได้เลยนะจ๊ะ คุณแม่น่ารักมาก แล้วก็น้องแมวก็คือสุขภาพแข็งแรง วัคซีนครบ ดูแลอย่างดี น่ารัก น่ารักจริงๆจ้ะ พี่โค้ดตรวจการบ้านด้วยนะคะ ขอไปเล่นกับแมวแล้วค่ะ
โอ้โหถ้าเราไม่มีสถานที่แบบนี้ก็ไม่มีเลือดของน้องหมาน้องแมวเหมือนกันนะ
ใช่
ใครมีอะไรบริจาคยังไงลองส่งข่าวหน่อยนะครับแล้วก็หรือใครปกติพาน้องหมาน้องแมวไปบริจาคเลือดอยู่แล้วเล่าให้ฟังบ้างสินะครับอยากรู้จริงๆแล้วก็ยังไงก็อนุโมทนาถึงคุณพี่นะอาหารหมูอาหารหมาอาหารแมวเข้าคุณพี่ได้เลยนะครับไปช่วยกันนะครับน้องแมวของเราจะได้มีเลือดใช้กัน